พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญ
ขอเชิญชวนประชาชนตำบลทุ่งแล้งและใกล้เคียง ร่วมชม ร่วมเชียร์ และให้กำลังใจนักเรียนโรงเรียนบ้านวังเลียง ในการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดฝั่งนทีเกมประจำปี 2563 ในวันที่ 29 ถึง 30 ธันวาคม 2563 ณ โรงเรียนบ้านวังเลียง ตำบลทุ่งแล้ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่
คน ผลของการฝึกตน